สวัสดีครับผมอยู่ในที่ RRsuperbike นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Kawasaki Ninja 300ครับผมคันนี้จะเป็นลงเล่มว่า KRT นะครับ ดูร่างหน้าตาหล่อเหลากันครับผม ของแต่งพอมีมานิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เครื่องแน่นเครื่องฟิตครับไม่น้อยคันนี้ อ่ะไล่มาด้านหน้านะครับ เป็นชิวแต่งทรงโหนกสี smoke นะครับ ก็ไล่ดอทองมานิดหน่อยเนาะ กับหม้อน้ำมีไหมเอ่ยก่อนน้ำไม่มียางหน้าเต็มๆนะครับ มือคลัตช์มือเบรก กันล้มซ้ายขวา ไล่มาเป็น slip-on ปลาย SC นะฮะ มีท้ายสั้นด้วย มีไฟท้ายแต่งนะครับผม ป้ายทะเบียน 1296 ไปแทงหวยก็ได้นะ ยางหลังเต็มๆครับ โซ่สเตอร์เหลือๆนะ นี่ฮะชุดเบาะชุดถังก็ยังกิฟอยู่นะครับผม มาดูเลขไมล์กันเลยครับผม ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ 24,852 นะฮะ ก็ก่อนส่วนรถเรา service ให้แล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คน้ำพวกน้ำมันเบรกนะครับ ก่อนส่วนรถอยู่แล้วเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยละกัน โอเคมาลมด้านนี้ครับ นี่เป็นรอบเดินเบานะเป็นปลาย SC นะครับผม อันนี้เดี๋ยวลองเบิ้ลเบิ้ลรอบสัก 5,000 ก่อน นี่รอบ 5,000 นะครับผม รอบสัก 10,000 แล้วกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะ ครับผมก็ SC ก็จะลั่นๆหน่อยนะครับผมเข้าด่านไม่รอดแน่นอน <laughs> โอเคคันนี้ออกรถจบที่ 5,000 บาทนะครับ ยื่นได้ 4 ปีหรือว่า 48 งวดนะฮะ ตกงวดละประมาณ 2,600 หรือ 2,800แล้วไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดแจ้งอีกทีหนึ่งฮะใครสนใจติดต่อทางเพจ RRsuperbike หรือซื้อขายอยู่ได้เลย ก็ได้ไปคุ้มครับคันนี้ก็เป็นรถเดิมๆรถบ้านนะครับ ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรเยอะมากเนาะไงฝากเจ้า นินจา300คันนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ